ทุกคนครับ ทุกคนจำคำที่ผมพูดได้ไหมครับ ผมได้ทำการบอกว่า นี่นะครับ ทุกคนผมก็ได้ทำการพิมพ์แบบนี้แหละแต่ว่าก็ไม่มีคนทักมาหาผมสักทีเลยนะครับ วันนี้ก็คือวันที่8วันที่10ไม่ใช่วันที่8สิวันนี้ก็คือวันที่10นะครับ ก็เห็นน้องคนนี้ทักมา11ไหนอยากสู้ตอนไหนอยากสู้แบบนี้นะครับ ก็แบบมันท้ากูอย่างอยากสู้กับกูอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วผมก็มาเขาเยี่ยมมาก็บอกว่าส่งเซิร์ฟวีมาเหรอใช่ครับมาทุกคนผมจะทำการวางลิงก์ให้เขาเลยนะ อันนี้คือลิงก์เซิร์ฟวีนะครับผมก็ให้เขาเข้ามาในเซิร์ฟวีแล้วผมก็จะตบเขาแบบไม่ยั้งเลยอะประมาณนั้นนะครับ ก็นั่นแหละมึงมาท้ากูอีกนะมึง ก็น้องถือว่าน้องใจกล้ามากแบบมาท้าผมอะครับก็ ไปดูกันในเกมเลยครับทุกคนว่าผมจะชนะเขาไหมนะหรือว่าเขาจะตึงแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ในช่วงที่ผมแบบโพสต์ไปนะครับใน YouTube แบบทางซุมซนนะ ผมโพสต์ไปว่า1-1ไหมประมาณนี้ก็ถ้า1-1ก็ทักมากันได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่มีคนมาทักมาหาผมสักคนเลยนะในวันที่ผมโพสต์นะครับ มันก็นานแล้วนะครับ ก็ผ่านมา 2-3 อาทิตย์แล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่10ที่ทุกคนนั้นจะได้เห็นว่าผมจะทำการตบ FC ตัวเองครับ <laughs> โอ้ก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการรอครับรอเข้ามาก่อนนะครับ มันเข้ามาช้าจังวะทุกคน อะไรวันนี้ต้องให้รอก่อนว่าอะไรวะ รุ่นเบคบอยไม่ถูกใจสิ่งนี้ ทุกคนครับเซิร์ฟวีมันเข้าไม่ได้ครับ กูรอมาตั้งนานไอเวน ดูดิทุกคนเซิร์ฟวีมันเข้าไม่ได้ดูดิ มันเข้าไม่ได้ครับ ผมบอกว่าเข้าใหม่แต่บอกน้องก็บอกว่าเข้าไม่ได้เซิร์ฟมัน bug หรือเปล่าพี่อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ย น่าจะ bug ผมก็เข้าได้ยังครับ นี่ครับผมส่งเซิร์ฟวีให้ประมาณ3รอบแล้วน้องก็เข้าไม่ได้นะ
Yeah.
งั้นเราไปเกรียนคนที่เซิร์ฟ Roblox ดีกว่าว่าจะเกรียนได้กี่คนนะครับ ผมก็จะหาคนดูมาเกรียนนะครับ หาที่เป็นแบบคนดูที่เป็น FC ผมมาเกรียนนะครับ เรามาดูซิว่าผมจะทำการหาได้กี่คนนะครับ คลิปก่อนๆเนี่ยก็แบบเกรียนคนแบบนี้แหละครับ ทุกคนคลิปก่อนๆแบบ ไม่ได้แบบมีคนมาท้าหนึ่งเลย มีคนมาท้าอยู่แต่ว่าก็ ไม่มีมันเข้าเซิร์ฟวีไม่ได้นะครับผมก็เลยมาเกรียนทำการมาเกรียนคนในเซิร์ฟซุมซนละกันนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเห็นอยู่หนึ่งคนนะครับ ก็คือคนนี้นะครับหนึ่งคนนะ คนนี้แหละผมจะไปเกรียนเขานะครับก็เขาอยู่ไหนวะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขอไปหาเขาก่อนนะ ว่าไงครับน้อง
Yeah.
ใครตีกูทุกคนมีคนตีกูด้วยใครวะ คนนี้หรือเปล่า ไม่ล่ะ คนนี้เป็น FC ผมหรือเปล่าหรือไม่ใช่ โอ้ข้ามหัว500,000จะสู้กูหรือเปล่า500,000แล้วเนี่ย ค่าหัว500,000จะสู้กูสมเพช มาเอาก็เอามา อย่าหาว่ารังแกแล้วกันนะนี่แตกนะครับ แตกนะครับน้องแตกนะแตกนะ คนนี้ไม่ใช่ FC ผมนะครับ แต่ว่ากูก็จะกันมาได้ น่าจะตึงเหมือนกันนะเนี่ย แตก จอก ขอตึงๆกว่านี้ได้ไหม คนมันยังไม่ยอมผมว่ะมันไม่ยอมผมว่ะทุกคน มันไม่ยอมว่ะ มาสิเกือบตายทุกคนเกือบตาย ตอนเมื่อกี้ผมตั้งใจเล่นมากเลยนะมันเกือบตายแต่มันก็หนีกูดูดิ กระจอกชิบหายเลยเลยวะ เล่นแบบนี้ห้ามเล่นนะครับถ้าเล่นกระจอกแบบนี้ห้ามเล่นนะ จอกโอเคทุกคนมันตายแล้วขอไปหา FC ผมก่อนคนนี้เนี่ยหาไม่เจอสักครั้งเลย นี่ไงทุกคนในที่สุดผมก็เจอ FC ผมแล้วครับเนี่ย มาเล่นผลพาซะด้วยทุกคน ผลพาก็มาว่ะทุกคนเลย เอ้าเขาเล่นผลอะไรทุกคนมันตีไม่เข้าวะ เฮ้ยผลพาว่ะทุกคนกูตีมันไม่เข้าเลย มันต้องเจอกูสักหน่อยแล้วไอ้พวกเนี่ย เอ้า โอ้โหลืมเปิด PP กูว่าแล้วโอเคมาเรามาเริ่มกันเถอะ คนนี้ค่าหัวเท่าไหร่ไม่รู้นะครับค่าหัวเขาก็6 ล้านนะครับก็คือ FC ผมนั่นเอง ภารกิจตาล่ามท้า FC 11มีคนมาดวลมีคนมาท้าดวลแต่ว่าก็ไม่เล่นด้วยหรือว่าเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำการมาเข้าเซิร์ฟชุมชนนี่แหละเผื่อเจอ FC ตัวเอง มาสิ ไปไหนล่ะครับหนีอีกแล้ว ใครมาเสือกวะเนี่ยทุกคนมีคนมาเสือกวะ บักมอใดวะเนาะมันที่นี่ คนนี้คนไหนคนนี้ทุกคนมาแล้วมาแล้ว เอ้ยอย่ามาเสือกเลยอย่ามาเสือกพ่อมึงอีเวนฆ่าแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เอาสมัดซะป่ะ เอาเขาทุกคนเขาหนีไปไหนอ่ะ เรียบร้อยทุกคนก็ฆ่าเขาได้แล้วนะครับแต่ว่าก็มีคนมาเสือกนะครับขออีกตาหนึ่งใหม่นะครับดูดิมีผลมังกรมาเสือกอะครับดูดิแม่งก็เปิดแม่งเลยจังหวะเนี้ย มึงหนีกูเพื่ออะไรอีเวน ไอ้ผลมังกรก็มาอีกมันเป็นเคี้ยอะไร มาซุมนุมกันหรือเปล่างง แตกหนึ่งแล้วก็แตกหนึ่งแจบแมว เหลือผลมังกรแล้วเสร็จกูเนี่ยกูบอกว่าเลยมึงกล้าเหรอมึงกล้าเหรอฮะ มึงกล้าแบบมาเหยียนยามBMKเหรอทุกคนวันนี้กูมาดวลกับ FC หรือกูมาดวลกับพวกกระโปรงโหลกลาวเนี่ย มาสิคอมโบไปหนึ่งดอกทุกคนครึ่งรอดเลยนะ เป็นไงล่ะครับอย่าหนีครับน้องอย่าหนี อย่ากระจอกครับอย่าเก่งแต่ปากครับ เข้าสู่โหมดแบบจริงจัง ทุกคนครับผมต้องตั้งหลักก่อนครับเลือดผมให้เต็มก่อนสิมึงเล่นผลมังกรโกงกันอ่ะต้องผลเลือดกูเต็มก่อนไอเวน เราเลือดกูเต็มก่อนเถิดมึงแตกกูบอกไว้เลย เราเลือดกูเต็มก่อนครับ ถ้าเลือดผมเต็มผมอาจจะชนะเขาได้นะครับ มาสิ มาสิครับ เป็นไงนะครับไอ้ไก่มาสิ
Yeah.
ทุกคนมันจะตายจะแล้วจะตายจะตายจะตาย เรียบร้อยโห เราเก่งเฮ้ย ขัดในเขี้ยวอ่ะแม่ง ขัดขวางการดวลกับ FC ทุกคน FC ผมฆ่าได้ตัวเดียวนะครับก็ นั่นแหละ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับดวล1-1กับทุกๆคนนะครับก็ หรือว่า FC ทุกๆคนนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ทักมานะครับบางคนเขาก็ทักมาอยู่แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตอบมากมายหลายกองนะครับก็ตอบแค่บางคนเท่านั้นนะครับก็คือน้องคนนั้นเลยนะครับที่ผมแบบทำการพูดไปประมาณต้นคลิปแล้วนะครับผมก็ได้ทำการตอบเขาไปแล้วว่ามาดวลได้เลยนะครับแต่เซิร์ฟ V มันก็เข้าไม่ได้เพราะว่าเซิร์ฟ V มันน่าจะ bug นะครับมัน bug บ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับเกม Roblox เนี่ยและผมก็มีวิธีแก้ไขนะครับแบบถ้าเซิร์ฟ V มันเข้าไม่ได้ผมก็เลยเข้าเซิร์ฟซุมซนมาเพื่อจะมาทำการเกรียนทุกๆคนหรือว่า FC ทุกๆคนนั่นเองนะครับก็เกรียนได้หลายตัวมากๆเลยนะครับก็ดูจากคลิปแล้วนะก็นั่นแหละเจอผลมังกรบ้างเจอผลอื่นๆบ้างก็โหดเหมือนกันนะ FC กูเนี่ยแต่ว่าก็สู้ผมไม่ได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมแบบ No 1เนี่ยก็ไม่ใช่ No 1สิ No 0ผมก็ No 0นะครับทุกคนก็สู้ผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ แล้วใครมาติดหน้าปกไว้เนี่ยว่าติดราคาหัวอีกทุกคนดูดิ ไปติดแบบประกาศจับราคาหัว50,000ด้วยโอ้โหโคตรเยอะเลย ค่าหัวกูนี่น่าจะเสียเยอะแน่นอนถ้ากูตายนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับและ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว